มีความพยายามจะลักลอบนำเข้าแพะจากประเทศลาวนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุ 5-6 คนนะครับนำแพะข้ามลำน้ำเหืองมา ในจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ทหารพรานสนธิกำลังไปเจอพอดี วิ่งหนีไปอ้าวแล้วแพะทำยังไงทีนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ ร้องกันระงมเลยครับ <laughs> คุณผู้ชม ร้องแบบโอ้โหระงมเลยอ่ะ ทิ้งไปแล้วโดนทิ้งไปแล้ว
แพะ แพะแรกนี่คือไม่ใช่คนร้องใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะนี่คือเสียงจริงๆนี่คือเสียงจริงๆครับ
โอ้โฮชัดมากเลย
นี่ลองฟังเสียงดูนะคุณผู้ชม
โอ้โฮ ร้องประสานเสียงกันเลยหลายตัวเลยอะ
อืม
ครับ
เนี่ยค่ะตามข่าวบอกว่าจับแพะของจริง
นี่แหละจับแพะจริงๆครับคุณผู้ชมเป็นภาพแพะนับ10ตัวนะครับส่งเสียงร้องกันระงมเลยครับแตกตื่นจากเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไป
ค่ะ
จับกุมคนที่ลักลอบพยายามจะขนมันข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาวครับที่บ้านอาฮีตำบลอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย เจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยที่2102หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่21นำโดยร้อยโทอาคมคำจุลาผู้บังคับกองร้อยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวหลังจากได้รับรายงานครับว่ามีกลุ่มคนลักลอบนำแพะจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยจังหวะนั้นไปเจอกลุ่มชายฉกรรจ์ 5-6 คนกำลังลำเลียงแพะขึ้นจากเรือแต่พอเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บก็วิ่งหลบหนีไปก็อาศัยความมืดนะครับโดยเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่พบแพะ30ตัวถูกห่อไว้ด้วยกระสอบปุ๋ยสีขาวจึงได้ประสานไปยังด่านศุลกากรท่าลี่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าลี่ตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่246ร่วมกันตรวจยึดก่อนจะส่งมอบให้กับด่านศุลกากรท่าลี่ดำเนินการไปตามข้อกฎหมายนะครับเพราะว่านำเข้าสัตว์โดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรนะครับ จับแพะของจริงฮะ